แล้วก็ไปหาที่น่ารักๆมาเลี้ยงไว้เวลากลางค่ำกลางคืน
ครับ เออ ที่น่ารักๆ <chuckles> เอามา
ที่มันเห่านะ
อ๋อ
อ๋อ
น่ารัก
<laughs>
เอามาต่อกับ ตาชาญนะครับ
เอามาต่อกัน
ฟังไม่ทันได้จบ
<laughs> ที่น่ารักๆ
นะครับ
อันนั้นเขา
นะ
นี่
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแก้วตางตานะ
อดิศรก็มานะครับ
แก้วตางตานะ
อ๋อ
เวลาเราเราเดินไปนะ ข้างข้างบ่าบ่าเราแบก แล้วแล้วก็มีมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินข้างหลัง แล้วก็มี อะไร เดินเดินนำหน้า แล้วแล้ว พระเขาถามกันว่าอะไรน่ะ คือแก้วตางตา เดินเดินข้างหน้าน่ะอยู่ที่คอที่บ่าน่ะอะไร คือแก้วตางใจลูกเราน่ะ
อืม
อืม
อยู่ข้างหลังล่ะ
อืม
ศัตรูคู่ความ
อ
อื
แฟื
ม
ม
นเราน่ะ คือศัตรูคู่ความนะ บางวันทะเลาะกัน บางวันดีกัน อ่าเขาเรียกศัตรูคู่ความ
ศัตรูคู่ความ
อืม
ใช่
ก็คือแฟนเรา
แฟนเรา
ใช่
อ๋อ
เป็นทั้งมิตร เป็นทั้งแฟน เป็นทั้งอะไร
ศัตรู
เออศัตรูคู่ความ
ศัตรู
อืม
เห็นไหม เวลาไปเข้าใจกันเลิกกันหนีกัน
อืม
อ่า แต่ลูกคือแก้วตางใจ นะลูกเรา มัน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 เป็นยังไง
พูดนั่งกับตาชาญได้คิดหลายนะ
อืม
เออ
อ้ายว่าอ้ายสิบ่ได้ไปสนามมอเตอร์คอร์สได้เนี่ย
ได้คิดไปเยอะ กับตาชาญโอ้ใครคุยกับตาชาญ
<chuckles>
แน่นอน
อา
อืม
เพราะตาชาญเป็นคนเก่าคนแก่รู้อะไรมาเยอะแยะ
ครับ
ตาชาญ
ปู่หันหน้ากลับมาแล้วครับ
ทั้งโลกทั้งธรรม
ตาชาญ
<chuckles>
นะ
เฮ็ดเป็นสี่เสาเนาะ
เออ
สี่เสาแล้วก็แขวนเปเนาะ
ที่เสา
ได้
ก็เหมือนตรงนั้นเลย เหมือนตรงหน้าเถียงเนาะตาเนาะ
อ่า
ทำเถียงตรงนี้
ใช่ นะตาทำกระท่อมไว้เถียงนาก็มีนะแต่ตาทำทำอะไรคือคนเรามักง่ายใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องเดินขึ้นเถียงไปปงของปั๊บ
เออ ครับ แม่น
คนเราคนเราคนเรามัน
พักเหนื่อยก่อน
สี่ต้นเนาะ
มักง่าย มันมักง่าย
อืมเสาสี่ต้นก็พอ
มักง่าย
สูงสูงประมาณเท่าไหร่นี่ครับ
อ่า อ่า ก็สูงก็ตอนนั้นก็ประมาณห้าสิบเซนนั่นแหละอันประมาณหกสิบเซนพอดีแล้ว
โอ
อืม
้
เห็นไหมทุกวันนี้คนไม่ค่อยขึ้นบนบ้านนะคนจะอยู่ใต้ถุน
อ๋อครับครับครับ
คนคนจะอยู่ข้างล่างเนี่ยมันมันสบายเวลานอนเขาขึ้นไปนอนข้างบน
มัน มันเย็นน่ะ
เราทำเถียงนาเหมือนกัน
เนาะ มันเย็นเนาะตาเนาะ
เอาวันนี้
อ่าตาชอบทำ
ถ้าถ้ากัปตันจะเป็นคนออก
อืม
สังกะสีกับ
เออ
เอ้ยออกอลูซิงค์กับเหล็กหลังคาเดี๋ยวผมจะ ไปหาเสามา
<chuckles>
อันนั้น
อยู่ร้านผมมีเสาอยู่
อันนี้อันนี้คือ
นะครับ
อะ
คือ
ผมจะ
กัปตัน
เราวางโครงการ
ออกแบบ
อื
นะแต่
ม
เอ๊ะ
กัปตันบอก
ให้มันเป็นไป
กัปตัน
อะเดี๋ยว
อะไรก็
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ถูกเลขก่อนกัปตัน
ไม่
ครับผมเดี๋ยวรอถูกเลขก่อนครับ
บอกนะ ให้ถูกเลขก่อน
ไม่ไม่นะไม่
<chuckles>
อา
น่าไม่น่า
เดี๋ยวกัปตันเนี่ย น่านะเพราะกัปตันซื้อที่ไรเนี่ยเป็นกำหน่อยเป็น
ใช่ครับ
โอ
แต่ไม่เคย้ถูกเลย <chuckles>
<chuckles> ซื้อเยอะนะ
เหมือนเหมือนใครที่ซื้อเนาะหมอหนุ่มเป็นร้อยใบถูก ถ้าเกิดไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งล่ะ
อืม อื
อืม
ม
แล้วตัวเองจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
มันอยู่ได้ทุกที่เลยหนุ่มนะครับ
อยู่ได้ทุกที่
หมอหนุ่มนะ
มันอยู่ไม่ได้ถ้าถูกเยอะขนาดนั้นน่ะ
เนี่ยถามคนไปเดินตามหามันนี่
<chuckles>
เนี่ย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 
ไปเดินตามหามาแล้วนะ
เออเขาจะไปไหนเขาจะไปไหนตอนนั้นน่ะ
<chuckles>
เกาะพะงันครับ
เกาะพะงัน
เกาะพะงัน
ครับผม
เดินข้ามภูเขานี่วะ
นี่ครับผมอยู่บนนี้ครับ
อืม
ข้างหลังเราเนี่ย
ช่างคิดได้
ขาดยาขาดยา
น้องผม หมอหนุ่ม
บอก บอกบอกว่าวันนั้นเขาไปหาหมอหนุ่ม หมอหนุ่มไปแล้ว หมอหนุ่มไปแล้วไปไหน คนไม่เคยเข้าป่าอย่าเข้าป่าเด้อ
อืม
อืม
ขี้ข้านตามหาเด้อ
แต่มันไปได้ได้ตา
มันไม่เหมือน ต้องมันต้องไปตามถนนเด้อขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังดีเด้อ เพราะว่าหมอหนุ่มหาย
ตาตาสมมุติเอาว่าเอาเสาเอาเสามาเนี่ย เอามานี่เลยลงนี่เลยบ่
มันก็ต้องจ้าง ไม่มันต้องจ้างช่างเขาช่างเขาก็ต้องเอาเหล็กเอาอะไรมาวางเขาเขาเขาทำง่ายๆทุกวันนี้นะ
อืมเหล็ก
ช่างเขา
เหล็ก Galvanize เนาะ
อืม
ว่าว่าเออว่าแต่ว่าแต่เรามีเงินเนาะว่าแต่เรามีเงินเราอยาก
ตาเนาะ ง่ายๆ ครับ
อยากทำตรงนั้นตรงนี้ให้มันดูสวยงาม
อืม
เออก็นี่นะ
ตรงนี้นะแต่น่าน่าน่าจะทำแต่ไม่ใช่จะเป็นกัปตันไม่ใช่เป็นนี่นะ
ครับ
นะแต่ทำแล้วก็ กัปตันมานอน
อืม
อืม
เออ เออนี่เสียค่าเสียค่า
กัปตันจ่ายไปหมื่นนึง
อะไรเล็กน้อยให้กับน้าแต่เออ
อืม เสียค่าน้ำค่าไฟ
มันมันเออค่าน้ำค่าไฟก็ไฟก็อาศัยบน
แม่นแม่น
เออ โซลาร์เซลล์
เฮ็ดเป็นหลังเป็นหลังเลยเป็นหยังซะ
นั่นละ
นี
ค่น
ทำรีสอร์ทไปเลยเนาะ
คนก็จะมานอน
ไม่ก็กองอึ่งเลยไป
แล้วก็
คนละหมื่นคนละหมื่นเลย
อ่า อ้าว
เออตาเหลือกเลยทางนั้นน่ะ
อยากจะซิดเบ็ด เอออยากจะตกปลาเนี่ยก็
อืม
ไปตกปลา
เริ่มจะไม่รอแล้ว
อ่า มัน
สีหน้าเริ่มจะไม่รอแล้ว
มันถ้าเราถ้าเรามีเงินเราทำได้ทุกอย่าง
มันก็ได้คนละเล็กละน้อยแหละตา
แล้วก็ แล้วก็จะเป็นธรรมชาติ
ครับ
ตาตา
เศรษฐกิจ
ธรรมชาติ
เดี๋ยวหนูจะช่วยออก สองบาท
อืม
ใช่
<laughs>
ดีแล้ว ถ้าถ้าถ้า
เศรษฐกิจทุกมื้อนี่เนาะที่สอนเนาะ
ถ้าออกถ้าออกเยอะก็กลัวกลัวทวงคืน
ตา
ถูก
ถ้าสองบาททวงคืนก็ได้แน่นอน
อา
ใช่
อืม
ตาเดี๋ยวหนูจะมาขอเช่าที่ตาเนี่ยทำกระต๊อบนอน
อืม
อืม
เนี่ย
อืม
ไม่กลัวผีหลอกอะ
จะมาเปิดร้านเป็ดอยู่นี่เหรอครับสาขาสอง
ใช่แล้วมาเปิดจะเปิดก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ตา
ครับผม
ขายให้น้าแต่คนเดียวเลย
เออ
ขาย <unintelligible>
วันนั้นน่ะ
สาขาสอง
อีกไม่นั้น
ฮะ
วันนั้นตาเดินไปหาเจอแฟนตาคิดว่าเพราะว่าวันพระ หนูจะเห็นใช่ไหม
ใช่
วันพระจะจะเห็นจะเห็นจะเห็นภูมิเข้ามาแต่มันไม่ใช่ผีนะ
ใช่ เขาคือใคร
อืม
เขาคือที่เขาเขาคือเทพเขาคือภูมิเจ้าที่
อ
อ๋
เจ้าที่
ืม
อ
แล้วแล้วตาคิดว่าตาเดินไปไม่เจอไม่เจอหนูนะ
อืม
ตาคิดว่าวันพระให้ให้หนูเอาขันห้า
พระทำอยู่ตา
แล้วก็แล้วก็กล่าว
จ้ะ
กล่าวคำว่ารับรู้รับรู้ที่ที่เจ้าที่เข้ามาหาแล้ว
รับ อืม
อืม
ให้กล่าวในสิ่งที่ดีๆ
จ้ะ
เออถ้าจะให้เขามาก็ให้มาถ้าไม่ให้มาก็บอกเขาว่าต่อไปนี้ไม่ต้องมาไม่
อืม
อืม
ต้องมารักษาไม่ต้องมาแล้วเพราะ
อืม
หนูรู้แล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาก็จะไม่มานะ
อื ม
อืม
มประจำ
คือ เออคือตาจะบอกเอ้าหนูยังไม่ได้ทำนี่
อืม
ยังไม่ทำ
ยังไม่ทำ
เออหนูยังไม่ทำ
ยังไม่ทำแต่ทำไปแล้วเมื่อวันพระใหญ่นี่ทำไปแล้ว
ทำไปแล้วเหรอ
อืม
ใช่ทำไปแล้ว
เออ
ขึ้นขันห้าไหว้ไปแล้วบอกเขาแล้ว
เออ แล้วเขาขออะไรไหมเขา
อืม
ฮะเขา
เขาขอให้ให้เราทำอะไรไหม
ขอแต่บอกไม่ได้ออกอากาศไม่ได้เดี๋ยว
เออ
อืมๆ
จะบอกตาทีหลังขอ
นั่น
ๆอืม
นั่น
อ๋อตรงตรงตรงร้านคุณนะบอก
นั่นเราเราใส่บาตรให้เขาสิ
ใช่ใช่
อืม
อ๋อ
เราก็ใส่บาตร
หน้าหน้าอยู่นะผม
ใส่ใส่ทุกเช้า
เออ
อไม่ มันมีศาลอยู่ข้างหลังร้านด้วย
มีมีศาลอยู่ข้างหลัง
มีศาล
เออมีศาลด้วย
ไม่เราก็ขอ
อาพระภูมิ เนาะ
เราก็ขอเหมือนกันขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋
เออจะทำให้
อื ม
อสาธุครับ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะทำให้
ขอเยอะด้วยนะ
อืม
ใช่
อือ ๆ
รู้ไหมตาเขาอยากกินอะไรวะ
ขอไม่เกรงใจกับตันเลย
ขอไม่เกรงใจ
อืม
เดี๋ยวก่อนเขาพูด
ไม่เมื่อกี้ถูกถูกยี่สิบใบ
สามตัวหรือหกตัว
อ่ะ
ก็
เนี่ย
ก็ของเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซีสิบใบของของหนูสิบ
ขอบคุณพี่สมศรี
ตา
ใบ
ครับที่
เดี๋ยวถามหน่อยมันม
จะเป็นกำลังีใจให้อยู่ห่างๆเด้อ
มันมีแกงของผู้ไทยมันชื่อแกงอะไรนะ
พี่เรนดาบอกเห็นด้วยมาไลฟ์ในป่าดีกว่า
แกงแบบแกงโบราณอ่ะตาลองพูดให้หนูฟังนิ
เพราะใกล้ถนน
มันมีเยอะ
แกงอ้อม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แกงเทโพ
ตาให้ตา
เกี่ยวกับสัตว์หรือเกี่ยวกับ
พูดไทย
เออเกี่ยวกับเออมีเนื้อสัตว์ด้วยตา
ไม่ได้
แต่หนูฟังเขาไม่ออก
เบิ้งเบิ้งเบิ้งตาจะบอกให้ฟัง
เออ
แกงหน่อไม้แกงกระเหาะแกงกระแต
เออแกงกระเหาะแกงกระเหาะ
ฮะ
เออ
เออนั่น
แกงกะฮ้อ
เออจะกินแกงกระเหาะ
แหละ เขาอยากกินแกงกระเหาะนั่นน่ะหนูนึกออก
เอ
กะฮ้อคือ
อแกงกระเหาะแกง
แล้ว
ถ้าภาษาไทยก็เรียก
กระแต
กะกะ
ว่าแกงกะลอก
อ้อมเออ
เออ
กะ กะฮ้อคือกระรอก
อ้อมตุ้น
เขาเขาฝันบอกเออแล้ว
กะลอก
เออ
หนูจะไปหาที่ไหนให้เขาหนูทำว่าเป็
อ๋อ พูดแล้ว
กกตูมกก
<chuckles>
นโอ
ตูม
กกตูม
้ย
กกอกก็ม
อี
อืม
โอ้ย
กกอกก็
า
แล้วใครจะทำให้หนูได้อ่ะ
มี เอาเขาซื้อซื้อ
เออ
ซื้อเขาซื้อ
ซื้อเอา
อ๋อซื้อ
เขา
ซื้อเขา
เขา
เออ
โอ้
สั่งเลย
ยนั่นแหละ
สั่ง
ตัว
แต่หนูถึงบอกให้ตาพูดเขาพูดภาษาพูดไทยกับหนู
สั่งเอา
เออเขาเขาว่าภาษาผู้ไทย
อื ม
เออ
กระเหาะ
แกงกระเหาะแกงกระแต
อืม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
แกงกะฮ้อ
หนูก็
เอาคนที่คนสูงสูงนะใช่ไหม
เปลี่ยนเป็น
แมน
โอ้ทำไมไม่ขอกับญาติเขาน่ะไปขอกับหนูทำไม
ก็เขาก็ญาติเขาไม่
เอาทำไมไม่หนีทำไมทำไมไม่ไปเกิดสักทีล่ะ
อืม
มาถามหนูหนูจะรู้ไหม
<chuckles>
เอา
ตา
โอ้เดี๋ยวตาว่าให้
การดู
เออบอกเขาด้วย
เลย
อืม
นะว่าว่าเขาอยากกินแกงไอ้นั้นน่ะแหละ
ของไปอยู่น้ำพุ่มใกล้
โอ้
อ
ไอ้แกงอะไรนะแกงกระเหาะ
ืม
ยก่อนจะตายก็มาขอพูดกับตาอยู่
เออนั่นแหละ
คนคนนั้นน่ะ
อืม
ใช่แกงกระเหาะนั่นแหละแกง
แกงกะฮ้อ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
กระเหาะนั่นแหละเขาบอ
นะครับ
นู่น
กว่าเขาบอกใครไปแหละ
ไปทำสวนพริกอยู่หลังเขา
อ๋อ
ตาว่าเป็นบ้ายังไงเก็บสูงเกินไปน่ะ
อ๋อ <chuckles> มันสูงเกิน <chuckles>
อ่า
เออนั่นแหละ
โอ้
ไปจองมาลังเขา
จ้องหลังเขาเปล่าครับ
โอ้คนที่นั้นน่ะ
คนนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นคนนั้นละรู้แล้วรู้แล้วคนนั้นน่ะ
เออ ไปบอกญาติเขาด้วยเขา
อืม
รู้จักนิสัยด้วย
อ
เออไอ้คนนั้น
คน
า
แหละ
ไม่โหดไม่ลายนะ
เออเออนั่นแหละ
เออ คนไม่โหดไม่ลายคงไปเกิดยากไปเกิดไม่ได้หรอก
เขาวิบากอะ
กรรมเขาเยอะ
เขาไม่เขาวิ
กรรมเขาเยอะ
ไม่เขาวิบากกรรมตัวเองเขาไปเกิดไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
กรรมยังไม่หมด
ใช่คนคนนั้นตารู้เลย
อืม
อืม
กรรมเขาเยอะกรรมเยอะ
วิบากกรรมยังไม่หมด
อืม
อา ขอบคุณคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอ
แต่ก็มาหาอยู่คนเดียว
แล้วก็ขอทุกคน
กันใหม่คลิปหน้านะครับ
อืม
ให้อภัยซึ่งกันและกันเด้
อืม
อ๋อตัว
อใครมีครอบครัวมีผัวมีเมียให้อภัยซึ่งกันและกันเด้อ
ตัวกระรอก กระต่ายมีขายทุก